อ๋อ อ๋อเสยผมครับเสยผม วันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ขายของอีกแล้วครับ ซื้ออะไรมาก็รีวิวนะครับ เพราะว่าไม่มีคอนเทนต์นะครับ มีแต่คอนเทนต์ซื้อของแล้วก็มารีวิวนะครับ วันนี้มาเรื่องผมนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับที่มีปัญหาเหมือนกับกระผมนะครับ ก็คือเมื่อเวลาคุณแก่ตัวลงครับ หน้าผากคุณก็จะกว้างนะครับ แล้วผมตรงนี้คุณก็จะน้อยลงนะครับ คือพวกผมร่วงนะครับ หัวเถิกหรือว่ารังแคอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยไปซื้อ แชมพูของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นแหละครับ ไอ้ lyo ครับ เห็นโฆษณาพี่หนุ่มแล้วก็อ้าวอยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าผมมันจะขึ้นหรือเปล่าก็เลยไปซื้อมาครับอ่ะเซตหนึ่งอ่ะ ถ้าแนะนำให้ซื้อมันจะมี3อันนะครับ แบบนี้ขออนุญาตนี่ที่ผมซื้อมานี่3อันนะครับ3อันพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ โฆษณาขนาดนี้ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่าไงเลยครับเซตหนึ่งเท่าไหร่ว่า1,000 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับมันมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆนะครับเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ก็มันก็จะมี แชมพู ครีมนวดนะครับแล้วก็เขาเรียกว่า hair tonic ที่พี่หนุ่มโฆษณาแหละที่พี่หนุ่มเขาฉีด นะครับผมซื้อมาเป็นเซตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้คือยังไม่แกะแต่อันแกะแล้วมีแล้วครับแกะใช้มาจะหมดอยู่แล้วเดี๋ยวดูอันแรกครับแชมพูนะครับอันนี้คือแชมพูมันจะเป็นสีเขียวๆครับ เห็นปะ เห็นไหมเห็นรอยสีเขียวๆว่าถ้าเป็นสีเขียวแล้วมันจะถูก green screen กินไหมครับ <laughs> มันเห็นเป็นรูเห็นปะ แชมพูมันสีเขียวครับสีเขียวอันนี้ก็สระปกติครับสระก่อนแล้วก็นวดนะครับ นวดนะครับไอเนี้ยไอแชมพูมันจะเป็นสีเขียวๆแล้วเหมือน เขียวๆใสๆครับ กลิ่นก็จะแบบสมุนไพรอะครับกลิ่นเหมือนสมุนไพรแต่ผมไม่แน่ใจว่ากลิ่นสมุนไพรรวมๆอ่ะไม่รู้มันกลิ่นอะไรกันแน่นะครับแล้วก็ ครีมนวดครับอันนี้จะเป็นครีมขาวๆครับนวดเข้าไปนวดเข้าไปวิธีก็มีบอกนะลองไอ้นี่ดูนะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นครับ สระผมแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยแล้วก็เป่าให้แห้งครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ครับไอ้ที่เขาเรียกว่า hair tonic ครับฉีดเข้าไปครับฉีดแบบนี้ ฉีดเลยเนี่ยฉีดเลย ชิบหายฉีดไม่โดนผมอ่ะ นี่ครับแล้วก็ถือคลึงไปครับเนี่ย คลึงไป เนี่ยครับคลึงไป ฉีดไปเถอะครับฉีดไปผมแม่งก็ฉีดไปเถอะ ใช้มาเกือบหมดแล้วครับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือที่พี่หนุ่มเขาโฆษณานะครับว่ามันมีลายขึ้นนะเอ้ยผมก็มีเหมือนกันนะเว้ย ขึ้นเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาหัวเถิกไปให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับมันก็จะมีลายๆโผล่มาเห็นปะลายๆที่มันไม่เท่ากันเห็นไหมครับเนี่ย โผล่มาเห็นปะ โผล่มาเห็นไหมครับลายเส้นเล็กๆเนี่ยอันนี้คือโผล่มาใหม่ นะครับแต่ว่าไม่ได้โผล่มาเสมอกันเหมือนของพี่หนุ่มว่ะน่าจะเป็นที่เซลล์ของหัวใครหัวมันนะครับ แล้วก็ ผมมันรู้สึกมันหนาขึ้นนะครับมันก็หนาขึ้นอย่างเงี้ยเห็นปะหนาปัดเลยแล้วก็ รังแค นะครับรังแคเนี่ยหายแน่ๆครับคือเมื่อก่อนใส่ชุดสีดำแล้วแบบรังแคแม่งร่วงไงพอใช้ตัวนี้ รังแคลดลงนะครับแทบจะหาไม่เจอเลยครับแฟนบอกว่าหาไม่เจอแล้วก็แฟนมันทักว่าไอ้ตรงนี้มันมีไหลขึ้นมาครับแต่ไม่รู้ว่าพอหมดป๋องนี้แล้วก็หมดเซตนี้มันจะขึ้นเยอะอีกหรือเปล่านะสินะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ผมซื้อมาแบบจัดชุดใหญ่อะมันเป็น3เซตอะ เหลือไม่กี่พัน5,000มั้งผมก็เลยจัดเต็มเลยครับซื้อทีก็ซื้อแม่งให้ ทีเดียวเลยเพราะมันลดเยอะนะครับเพื่อนๆก็ คุณผู้ชาย คุณที่ผมร่วงแล้วก็หัวเถิกนะครับถ้าคุณมีกำลังทรัพย์มีตังค์นะครับ คุณควรจะซื้อนะครับจะได้รู้ว่าเอ๊ะลองดีหรือไม่ดีวะนะครับเอามาลองกับตัวเองดีกว่านะครับจะได้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับอ่ะประมาณนี้ครับใคร จะซื้อก็ซื้อเลยครับสั่งใต้ลิงก์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้กันแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่ตัวผมแหม มันก็พอได้อะโอเคครับประมาณนี้ครับฝากติดตามด้วยนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีบ๊ายบาย <laughs> ติดตามฉันด้วย